แล้วเดี๋ยวกูจะพาไปร้านลับไปตำนานของกูต่อไปร้านไม้ตายเมื่อกี้กินอะไรจีนนะจิ๋ว
อ่า
ไปต่อที่จีนฮักก้า
ฮากก้า
อยู่ที่สำเพ็งสุดยอดร้านลับไฮเดนจิมยิ่งกว่าเพชรในตมกูบอกเลยนะอันนี้ลับที่สุดแล้วยกฮั้วเดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงแล้วพอไหมมึงเลือกคนจะมาแดกถูกไหมก่อนร้านเนี้ย แต่กูก็บอกเลยว่าไม่มีใครมาถูกแล้วมันไม่มีป้ายร้านมีแต่โน้ตผู้นี้นี่แหละที่พามาถูก นี่แหละ
เหรอ
เห็นยังยกฮั้วที่กูบอกมึงเห็นไหมกูบอกแล้วว่ากูพามาถูกฮักก้า100 ปีฮับฟิกเป็นล้านคนใครมาถึงบ้างอะ ทำจากหัวไชเท้าขูดฝอย
อืม
ใส่แป้งใส่กุ้งแห้งใส่หมึกแห้ง แค่นี้พอรสบางๆ
โอเค
มึงเปิดโลกเลยอ่ะ
อืม
อร่อยจังวะ
อืม อร่อย
กูบอกเลย สุดๆไปเลยไม่รู้เรื่องมา
อืม
มะระผัดเนื้อ
มะระ ผัดเนื้อ
ไอ้ก๊อปปี้ไปแล้ว40 ครั้งได้วะ
เหรอ
ทำไมกูทำกลิ่นก็เป็นอย่างนี้วะ
หอม
เออกูทำไม่กลิ่นเนี่ย
กำลังคิดอยู่ซอสมีวัตถุดิบอะไรที่แบบรสชาติออกมามีความพิเศษแบบในซอสอันนี้ไม่ใช่แบบน้ำมันหอยอย่างนี้นะธรรมดาธรรมดาอันนี้เป็นซอสอะไรวะ
นี่ไงไอ้สัตว์เหมือนกูสองคนเนี่ย คือปกติกูแดกอ่ะกูต้องรู้มึงเข้าใจไหมมันคือทุกร้านอะก๊อปปี้ได้หมดเลยใส่อะไรวะกลิ่นเนี่ย
อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย
คือแม่มันกลิ่นที่แบบ มันกลิ่นนะ
อืมอร่อย
texture นุ่มมันละอร่อยแต่แบบกลิ่น
หอมรสชาติพอดี
มันหอมแบบขึ้น
อืม
จมูกแตกเหมือนเดิมแดกเดี๋ยวรู้
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
ของพี่น้องตอนนี้จะเป็นของพี่โน้ตละ
กูบอกเลยนะชีวิตกูนะวันนี้ไอ้เหี้ยหลังจากที่กูจะไปอังกฤษอ่ะคือกูต้องไปอังกฤษเดือนหนึ่งเพราะกูจะไปส่งลูกไปเรียนเมืองนอกไอ้ยี่นี่ให้กูถ่าย13
พูดไป
เทป กูไปแดกไอ้ยี่นกวันนี้ร้านที่6อันที่5เนี่ยเพื่อจะทำให้แม่งครบ13 เทปของเนี่ยแล้วเดี๋ยวกูจะพาไปร้านลับไปตำนานของกูต่อไปร้านไม้ตายเมื่อกี้กินอะไรจีนนะจิ๋ว
อ่า
ไปต่อที่จีนฮักก้า
ฮากก้า
อยู่ที่สำเพ็งสุดยอดร้านลับไฮเดนจิมยิ่งกว่าเพชรในตมกูบอกเลยนะอันนี้ลับที่สุดแล้วยกฮั้วเดี๋ยวไปดูกันนั่งยาวๆ เราถึงแล้วครับเราจะผ่านเยาวราชมาครับเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าทางตลาดสำเพ็งด้านข้างร้านยกฮั้วในตำนานของเราอยู่ลึกลับแบบสุดๆเดี๋ยวเราจะลงตรงแยกราชวงศ์เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็เดินเข้าตลาดสำเพ็งเดี๋ยวพาไปดูเดินเป็นไงไปมันเก่งไปเดินนี่
เดินอีกแล้วเหรอ
เอารถเข้าได้กูเอารถไปแล้ว
อย่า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 
ตรงไปตรงไปนี่แยกราชวงศ์ใช่ไหม เลี้ยวซ้ายมาฝั่งนู้นก็คือเสือป่าฝั่งนี้ตรงมาก็นิดเดียวนี่ดูแล้วก็ซ้ายมือกับสำเพ็งมันเป็นสองฝั่งซอยอย่างนี้เห็นปะล่ะ
อีน้องยูเคยเดินสำเพ็งปะ
สำเพ็งเหรอ
เออรู้จัก
ไม่รู้จักแต่อาจจะเคยเดินแต่ไม่รู้แต่คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ชื่ออะชื่อแบบ
ชิดซ้ายนี่เก่งซ้ายตรงชนชมพู
ไม่คุ้น
กูลงก่อนนะ มึงเคยมาไหมสำเพ็งอีน้อง
อะ
เคยมาป่ะไม่เคยดิ
ไม่เคย
เหรอ มันจะมีของเงี้ยขายเยอะมากเลยนะ
ใช่ เออ
เนี่ยเขาจะขายพวกนี้สร้อยเห็นป่ะที่เราไปขายกันอ่ะเขาจะขายทีละ10
อ๋อ
ชิ้น10 ชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
พวกไอ้ gadget accessory อ่ะแล้วร้านอาหารกูอยู่ในนี้มึงคิดดูแล้วกัน จีนโบราณมันก็จะโบราณไหม ร้านที่เปิดมาสัก100 ปีมั้ย
เหรอ ใหญ่ไหม
ร้านเหรอมึงคิดสภาพว่าร้านอาหารจะใหญ่ไหม
นั่งได้กี่ที่
โอ้แต่ดีๆนะแอร์เย็นเนาะ
อืม
คนต่างชาติมาเดินได้นะแอร์เย็นด้วย
เออ
ดีเพราะทุกคนเปิดแอร์หมด ถ้าเกิดไม่มีแอร์นี่น่าจะร้อนมากนะ
ใช่ แต่ร้านที่ทำใหม่อ่ะมันจะมีแอร์ ดีแล้ว
ร้านทำเก่าเขาก็ต้องมีแอร์ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เป็นว่าร้านทำใหม่จะมีแอร์อย่างเดียวหรอก จริง เป็นไงแล้วพอไหมมึงเลือกคนจะมาแดกถูกไหมก่อนร้านเนี้ย แต่กูก็บอกเลยว่าไม่มีใครมาถูกแล้วมันไม่มีป้ายร้านมีแต่โน้ตผู้นี้นี่แหละที่พามาถูก ถึงแล้วร้านอาหาร เป็นไงล่ะมึง
ฮะ
นี่ไงล่ะ
เหรอ
เห็นยังยกฮั้วที่กูบอกมึงเห็นไหมกูบอกแล้วว่ากูพามาถูกเขาไม่ได้เขียนแล้วเขาขายอะไรในชีวิตเขาอะนี่ไง ร้านอาหารเป็นไงเล่ ฮักก้า100 ปี traffic เป็นล้านคนใครมาถึงบ้างอะไปแดก สวัสดีครับ ช่องรถเอง
อ๋อสวัสดี
ไม่เคยมาถ่ายวันนี้มาถ่ายทีกูมากินเป็นล้านครั้งกูไม่เคยถ่ายเลยว่าทำไมป้ายเยอะจังเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีลูกโน้ตเลยเหรอ
นี่ครับ
แต่ไม่มีลูกโน้ตเลย
เอาอีกแล
ก็เฮียโน้ตไม่เคยถ่ายไง
้ว ความจริงผมมากินบ่อยสุดเลยนะบรรดาที่คนมากินร้านเจ๊อะบายเจ๊สั่งอาหารเลยเหมือนเดิมจัดไปเลย มาไปไหนอะเจ๊
ไปแล้ว
จริงเหรอเสียเมื่อไหร่
ไปแล้วค่ะปีที่แล้ว
แล้วปกติมาเจอมาตลอดนะมากิน10 ปีเจอมาตลอดนะ
อันนี้มาไปเที่ยวแล้ว
มาเที่ยวแล้วโอเคแล้วยี่เผือกไปไหนแล้วอะ
นี่ไงเขาเพิ่งออกไป
เอาไปไหนอะ
ออกไปหา ของนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้ร้านจะอยู่เฮงๆเนื้อเฮียโน้ตทำไมไม่เอาเนื้อก่อนล่ะ
เหรอเอาเหมือนเดิม เนื้อ
แล้วก็เฮียโน้ตก็จะบอกว่าเนื้อมาทีหลัง
กูต้องกินอันแรกเมนูเนื้อผัดมะระ
เนื้อผัดมะระ
เนื้อผัดมะระแล้วกินอะไรวะเต้าหู้ข้าวหมาก
ยองเตาหูใช่ไหม
เต้าหู้ข้าวหมากแล้วก็กินเนื้อหมูเปรี้ยวหวานข้าวหมูเปรี้ยวหวาน
ไชเท้า เพราะหมูเปรี้ยวหวานไม่มีของมาจะปีแล้วเนี่ย
แล้วเฮียมีอะไรเปรี้ยวหวานให้ผมไหม
มีแมงกะพรุนกับมีอ่ะ
เปรี้ยวหวาน เอาเนี่ย
ติ๊กโชเอาแมงกะพรุน
เอาแมงกะพรุนเปรี้ยวหวานแล้วมีอะไรอีกไหมเหมือนเดิมอ่ะ
เฮียน้องดูนี่ก่อน
ไม่ดูทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ต้องดูเลยเจ๊เอาแค่นี้แหละมะระลูกชิ้นในเท้ามะระลูกชิ้นในเท้าฟองเต้าหู้เต้าหู้ข้าวหมากแล้วก็ผัดหมี่แล้วก็เปรี้ยวหวานพอดิวกินเหมือนเดิมทุกครั้งเลย นี่ไง appetizer ด้วยความเนี้ยปกติอะร้านคนจีนแคะเนี่ยเมนูเนี่ยมันจะมีเยอะมากแต่เมนูหลักๆที่ร้านจีนแคะก็จะมีก็คืออะไรหนึ่งไก่
มา
อบเกลือ
เขาหยก
ถูก แล้วข้าวยก
อืม
ถูกป่ะซึ่งอันเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วกูไม่สั่ง
แล้วก็
เพราะกูแดกไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ที่ร้านที่ก็ร้านที่ตีแล้วแต่อันเนี้ย
ยงเตาหู ยง ยงเตาหู
ใช่เต้าหู้ข้าวหมากข้าวหมากก็คือข้าวมาจากเมืองจีนเป็นข้าวสีแดงที่เอามา
อ่า
เขาเรียกอะไรวะหมักก่อนให้
หมัก
อ่า
มีรสชาติแล้วก็มาทำเป็นข้าวหมากนี่คนจีนแคะส่วนมากจะใช้ข้าวหมากมีข้าวหมากเต้าหู้ข้าวหมากอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาอยู่ว่าไม่ใกล้ทะเลก็จะต้องแบบว่าของหมักของดองขนมอาหารอะไรประมาณนี้อ๋อพูดเยอะ ไม่พอใจให้กูแดกไอ้สัตว์นะเดี๋ยวนี้มึงเกินแล้วนะ
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ให้ ไม่พูดแต่เราเสิร์ฟไงเพราะเราเป็นแขกรับเชิญ
อ๋อมึงเป็น sommelier อ่ะ
เราต้องโชว์ว่าแบบเออ
ผมไม่ใช่รับเชิญกูชะตากูขาดไปพร้อมกันแล้ววันนี้เพราะกูไปถ่ายช่องมึงกูถึงมาถ่ายช่องกูด้วยเนี่ย
อ่าโอเค ของเต้าหู้ทอด
อันเนี้ย
เออ
ถ้ามันกินอ่ะ
อืม
เต้าหู้มันจะเป็นแบบกระดาษแบบ
บางๆ
0.1 มิลลิเมตรอ่ะ
อืมอืม
มันเหมือนเต้าหู้ ตอนเต้าหู้ที่มึงเคยกินอ่ะ
อืม
น่าเด็กสิ ไม่เชื่อกูอีกแล้วพวกมึงมึงจะเป็นกูเป็นคนเนี่ยไม่ได้รีวิวร้านอาหารเนี่ยกูต้องมารีวิว2ร้านนะแต่นี่เป็นร้านที่กินประจำจริงๆเพราะว่าจีนฮักก้าเมืองไทยปัจจุบันร้านอาหารเหลือไม่เกิน5ร้าน
อืม
น้ำจิ้มอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มที่กินกับไก่อบเกลือเว้ย
อืม
เคยถามอาม่าก่อนอาม่าเสียน่ะถามอาม่าว่าอาม่าอะไรบ้างอาม่าบอกใส่คาใส่ที่อะไรไม่รู้ไม่บอกแต่ไม่รู้ว่าทำมาจากอะไร มึงกินเนี่ย
เยี่ยมมาก
ใส่ข่ามีอะไรไม่รู้ว่างงงวยหมดเลยอ่ะ
ที่อร่อย
อืม
เห็นไหมมึงคนสิงคโปร์จะชอบเต้าเจี้ยวข่า
เต้าเจี้ยว มันจะมีเต้าเจี้ยวน้ำกระเทียมดอง
ไอ้เต้าหู้ยี้
น้ำหุย
นะใกล้นะใกล้จบนะ
อืม
เห็นไหมน้องเริ่มกูรู้ว่ากูรู้ได้ไงเห็นไหม
<laughs>
กูก็ปีทุกร้านแต่แม่งประเด็นหลักที่กูกินร้านนี้ตลอดเพราะอะไรไหมกูทำเนื้อผัดมะระไม่เหมือน
อ๋อมันยังเป็นเมนูที่
กูซ้อมมา10 ปีแล้ว
ก๊อปไม่ได้
ก็ไม่ได้ไม่รู้เจมาเอาฟักแมวมาทำมันว่าไม่รู้หรอกกูเป็นมะระหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ไม่เหมือนจริงๆเลยกูซ้อมทำมานานมากแล้ว
อืม
น้อยเมนูมากที่เห็นจะก๊อปไม่ได้
ที่ก๊อปปี้ไม่ได้เอามาแล้วเต้าหู้เข้ามา
อืม
เจ๊เนี่ยทำกับข้าวกับสองคนเมื่อก่อนเขาเป็นอาม่าทำแล้วเจ๊ก็อยู่เผื่อสองคนเขาทำพี่น้องช่วยกันทำพี่เกิดทำเค็มไปหน่อยเจ๊ทำ
อืม
เอาหัวปลาบอกไว้เลยดีกว่า
ของหวาน อันนี้คือข้าวหมาก
เอาหัวปลาเผือก
พี่เห็นข้าวนี่ป่ะ
อืมใช่
ไม่เห็นข้าว
นี่ไง นี่ไง
เนื้ออะไรคะเนื้อ
ที่เป็นจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็น red rice yeast
เนี่ย เป็นข้าวสีแดงไง
คล้ายๆเป็นยีส
ยีสต์
ต์ของข้าว
อ๋อไม่นั่งหัวนั่ง
เออ
ใช่คนจีนก็จะเอามาตุ๋นพวกไก่
ไก่แพะ
อืม
เนี่ยเขาเรียกข้าวหมาก
แล้วเต้าหู้อย่างนี้
นี่ก็เรียกข้าวหมาก
บอกว่า
ที่จอดรถต้องไปจอดที่ อาคารการค้า
ชิมนะ บอกเลยนะ
ว่า
ไม่เคยแดกรสนี้แน่นอนกินนะมึงจำว่ากินได้ไหมร้าน
ใช่ก็มาลง
ร้านหน้ากูพุ่งมึงดูแล้วพุ่งไหมมึงแดก
ฮะร้านอะไรนะ
กินดิ ร้านหน้า
อ่า
กินพุ่งใช่ไหมมึงกิน
อ่า
กัดเต้าหู้ไปเลย ร้อนนะ
ค่ะติดกับภัตตาคารแชงกรีล่า
พุ่งไหม
เกลียดตรงมึงปิ้นออกมาด้วย
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้าย
พุ่งไหม
อร่อย
เข้า
อืม
ก่อนถึงไฟแดงเลี้ยวซ้ายก็ถึง
พุ่งแบบ
อะไร
พุ่งไหม
มันจะขึ้นป้ายว่าบ้าน
อีน้อง
อืม
ทอง
กลิ่นมันจะแบบ
รสชาติหอมใช่
ไม่พอลงมานะคะพอลงมา
มึงไม่เชื่อไง
ลูกค้าลงจากลิฟต์
สุดๆเลย
ใช่
พอลงจากลิฟต์
ยิ่งที่ตุ๋นอยู่ในหม้อดินก็เต้าหู้ข้างนอกก็จะแบบนุ่มๆนะ
เออ
ฉ่ำๆข้างในไส้จะมีเด้งๆหน่อยมีสอง texture แล้วอุณหภูมิอ่ะมัน perfect เพราะหม้อดินจะเก็บความร้อน
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้าย
แต่จริงๆนี่คือกลิ่นมันกลิ่นข้าวหมากรสชาติมันมีอมคือข้าวหมากมันเป็นของหมักใช่ป่ะมันมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานอย่างเงี้ยคือปกติเขาพวกนี้ก็จะไม่ใส่น้ำตาลใช่ป่ะมันเป็นรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็คือกลิ่นของเต้าหู้มันเพิ่มกระทบกระทะมาแบบเต็มไง
อืม อืม อ่า อูมามิจริง
อ่าเจ๊มาแล้ว
เจ๊แนะนำเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
จะเป็นใครเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงอ่า
เจ๊ยืนระหว่างเชฟเลยนะเสียงไมค์จะได้เข้า
งงอกงแบบ เจ๊เป็น รุ่นที่เท่าไหร่แล้วเจ๊
ที่สองค่ะ
รุ่นที่สองต่อจากอาม่านะ เจ๊ชื่ออะไรชื่อเล่นเดี๋ยวเราบอก
ชื่อหน่องอะค่ะ
เจ๊น้องรู้แล้วแต่
ค่ะ
ก็คือว่าคราวหลังมาเนี่ยร้านเนี่ยเดี๋ยวจะส่ง location ไว้ให้อยู่ในสำเพ็งหายากหน่อยเจ๊เปิดร้านโมง6ที่ 7 โมงถึง6
ค่ะใช่ 11 โมง 11 โมงถึง6
โมงเย็น
โมงเย็น
ถ้าเกิดจะมาเย็นหน่อยโทรมาบอกเจ๊ก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดมากรุ๊ปใหญ่เจ๊ก็จะเปิดให้
ค่ะ
แต่เขาจะปิดดึกหน่อยเพราะว่าเขาทำเอง
หลัง6 โมงเย็นจะต้องโทรแจ้งล่วงหน้า
ใช่ว่าเจ๊เขาบ้านอยู่นู่นฝั่งโน้นฝั่งนู้นเขาต้องเดินทางกลับไปกลับมามันจะวุ่นวายหน่อยนะก็ส่วนหนึ่งแต่อาหารนี่คือแบบว่าฮักก้าแท้กี่ปีแล้วเจ๊
ไม่งั้นไม่ทัน ใช่ค่ะ ใช่ โอ้โหถ้ารวมตั้งแต่สวนมะลุยเลยนะ60กว่าปี70 ปีมีเลย
เมื่อก่อนอยู่ชลบุรีก่อนแล้วก็ย้ายไปอยู่หลัง่วัดเล่นในยี่เราย้ายมานี่
ใช ใช่ค่ะ
ประมาณ60 ปีอันนี้คือฮักก้าแท้ 100% เมแค่นี้เดี๋ยวเมนูโน้ตโมให้เจ๊ทำข้าวเลย
ใช่ ใช่ ใช่
เพราะเจ๊จะทำข้าวต่อเอาคนเดียวมึงกินนะไอ้นี่อ่ะมึงต้องกินไหนได้กันมาชิ้นนึงไอ้นี่มึงไม่เข้าใจเว้ยคนแม่งกูบอกว่าร้านอาหารของกูนี่กูเลือกมาแต่ละร้านคือแบบว่าอยู่เบ
ควันออกปากไฟทะลุ
แสงออกปากเป็นน้องก็อร่อยไหม
ๆอร่อย
เนาะ
อืม
ไอ้ว่ามันคือแบบคือรสชาติแบบเนี้ยบางทีเนี่ยมันคือรสชาติแบบว่าบางทีคนคิดว่ามันต้นตำรับมันจะอร่อยที่สุดบางทีมันอาจจะไม่ใช่
อืม
เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่นี่แหละอย่างอันเนี้ยมันอาจจะต้นตำรับอร่อยที่สุดแต่บางอันต้นตำรับอาจจะไม่ได้อร่อยที่สุดแต่มันคือแบบ มึงต้องมองไปเมื่อ60 ปีที่แล้วอ่ะมึงทำไม่มีผงชูรสด้วยไม่มีซีอิ๊วแบบนี้นะเว้ยถ้าเกิดนับแบบว่า60 ปีแล้วอ่ะมันไม่ได้บอกว่าเราเดินไปซุปเปอร์มีเทอริยากิซีอิ๊วขาวซีอิ๊วมันไม่ได้มีเลยเว้ยถูกป่ะมึงต้องแบบแค่เกลือน้ำตาลเนี่ยว่าเหมือนต้องเข้าใจวิธีการเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสใช่ไหมอันนี้มันก็
เออ
the best ที่สุดแล้วนะที่มึงมีอ่ะ
อืม หาอูมามิจากพวกวัตถุดิบเหมือนเต้าหู้ยี้ เหมือนพวก
ถูกต้อง
เต้าเจี้ยวอะไรที่ ferment
ใช่ ferment ก็คือหมักดอง
ใช่ไหมมันอันนี้ก็เป็น ferment ก็คือเขาเรียกมันเป็นหมักเออก็คือเป็นอะไรที่หมักดอง
การเพิ่มรสชาติที่แบบว่าไม่ใช่เครื่องปรุง
อืม
แต่เป็นไทยนะนี่คือ the best เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวโม้เป้า
ไม่หอมจริง
มะระผัดเนื้อ
มะระ ผัดเนื้อ
ไอ้ก๊อปปี้ไปแล้ว40 ครั้งได้วะ
เหรอไม่ได้
ไม่เหมือนว่ะ
เหรอรสชาติไม่ถูก
อยู่กินเลยกินเลย
ยังไง
กูไม่ได้ทำกลิ่นนะ ทำไมกูทำกลิ่นก็เป็นอย่างนี้วะ
หอม
เออกูทำไม่กลิ่นเนี่ย ทำไมวะไอ้เนาะ
ทำไมไม่อยู่ซอสมีวัตถุดิบอะไรที่แบบรสชาติออกมามีความพิเศษแบบในซอสอันนี้ไม่ใช่แบบน้ำมันหอยอย่างนี้นะธรรมดาธรรมดาอันนี้เป็นซอสอะไรวะ คิดไม่ออก
นี่ไงไอ้สัตว์เหมือนกูสองคนอ่ะ คือปกติกูแดกอ่ะกูต้องรู้มึงเข้าใจไหมมันกินทุกร้านมันก๊อปปี้ได้หมดเลยไอ้เหี้ยนี่แหละ
อืม เอาแล้วถามเขาเขาไม่บอกเหรอว่าใส่อะไร
เจ๊ไม่บอกหรอก
ในไม่ในซอสอ่ะ
เจ๊ไม่บอกหรอก
วัตถุดิบ แล้ว
ใส่อะไรวะกลิ่นเนี่ย
อืม มันมีแบบหอมแบบ smoke smoke แบบ
เออ เข้ามา
ใส่อันนี้ด้วยใช่
แล้วมันรสมัน body มันลึกมาก
อืม
ถ้าใส่ซีอิ๊วข้างกูมันลอยรสมันออกเร็วแล้วก็หายไอ้นี่ลึก หนักไม่รู้หรืออะไรอะแต่ว่าอาจจะหมักเข้าหมักอะไรนะ อร่อยไหม
อร่อยแล้วก็ความขมของมะระก็จะ
มะระพอดี
ก็จะทำให้ balance แบบ
คือเรื่องมะระขมเนี่ยคือมะระถ้าเกิดเราฝานบางหน่อยทำให้มันสุกมันก็จะขมน้อยเลยเรื่องปกติถ้าเกิดมะระมันสุกหมายถึงว่าเราฝานมะระบางหน่อยเราลวกมะระน้ำมันอะไรก่อนพอมะระมันสุกความขมมันจะลดลงอยู่แล้ว
อืม
แต่เราบางคนเรากินมะระเราก็ไม่ได้อยากจะกินให้มันไม่มีรสขมมันก็ควรจะมีรสขมแบบนี้คือแม้มันกลิ่นที่แบบ มันกลิ่นนะ
อืมอร่อย
texture เนื้อนุ่มมะระอร่อยแต่แบบกลิ่น
หอมรสชาติพอดี
มันหอมแบบขึ้น
อืม
จมูกแตกเหมือนเดิมแดกเดี๋ยวรู้มาตอนนี้ลองดูเอา ดูนี่ อันเนี้ยมีลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นปลาพิซซ่าหมู
วิสมู
หมูอันนี้ปลาเนี่ยมึงดูนะอันนี้หมูอันนี้ปลานะหรือว่าอันเดียวกันเปล่ากูก็ไม่รู้
เออ
แต่มันคือลูกชิ้นแคะทำจากปลากายนะครับไม่ได้ทำจากปลาน้ำเค็มนะครับ
อืม
นี่ทำจากปลากายจากนครสวรรค์สไตล์ต้มกับน้ำที่ลูกชิ้นสดแค่นี้ใส่ต้นหอมเสร็จนี่คือลูกชิ้นปลาเมื่อ40
อืม
ปีแล้วที่พวกมึงเคยแดกกันบ้างของหมูมันจะเป็นลายมือปลามันจะเนียนกว่าแค่นี้แล้วเรามากินอ่ะเขาก็คือรสชาติว่าคือความจริงลูกชิ้นปัจจุบันอ่ะอาจจะอร่อยกว่านี้เนียนกว่านี้เด้งกว่านี้แต่นี่คือ40 ปีแล้วมึงมีแค่นี้นี่คือดีที่สุดในบรรดาลูกชิ้นแล้ว
ก็คือ
ก็คือต้นตำรับของลูกชิ้นก่อนที่มันจะปรับใช่
traditional
ออกบอก
อืม
ใช่
อร่อย
มันเป็นไงอ่ะอร่อยไงอะ
เด้ง
จริง
เหนียวหนึบแบบมึงเนี่ยมึงด้วยความที่เมื่อก่อนมันไม่ได้มีสารไม่มีบอแรกไม่มีแป้งแป้งใส่ปลาเดียวมันต้องตีให้มันเหนียวมันเด้งจะได้ลูกชิ้นปลาที่ดีถูกป่ะเหมือนกับมึงกินทอดมันกุ้งเหมือนกับกุ้งเราทำกินอย่างนั้นเลยแต่นี่ตีด้วยหมูกับปลา
เหนียวอืม อืม เออ
กินดินี่คือแบบว่ามึงกำลังดื่มด่ำรสชาติ80 ปีแล้วไปอยู่น้ำซุปแม่งเป็นไงเกลือกับน้ำกับลูกชิ้นต้มใช่ไหมมึงกินดิแค่นี้มีปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งอยู่ลูกชิ้นนะ
อ่า
บอกให้
อันนี้มันจะเป็นซุปที่เราคิดถึงเมนูที่สิงคโปร์ก็คือเราจะมีร้านใช่ไหมใน
มาม่า
hawker center แค่ไข่อย่างเดียวก็คือไข่ยองเต้าหูหรือว่าภาษาจีนเราบอกว่าเหนียงโตฟูก็คือจะเป็นแบบเมื่อกี้เต้าหู้อย่างนี้ใช่ไหมมีทั้งผักมีลูกชิ้นมีเต้าหู้อย่างนี้ให้เลือกเราก็จะไปแบบตัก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 อะไรที่เราอยากกินนะแล้วก็เขาก็จะใส่จริงๆเป็นเย็นตาโฟ
เออ
ก็คือคล้ายๆเย็นตาโฟ
เออ
เขาก็จะใส่ซอสแดงๆที่ทำมาจากเต้าหู้ยี้
อ่า
แล้วก็จะมีซุป
อ่า
อย่างนี้ถ้าเป็นแห้งก็จะผสมกับซอสแดงซอสเต้าหู้ยี้
โอ้ ขอบคุณมากนะครับเจ
ถ้าจะมีเป็นซุปก็จะแช่ในซุปแบบนี้
เมนูตำนานของกู
อะไรอ่ะ
นี่เมนูตำนาน
เปรี้ยวหวาน
ปกติเมนูเนี้ยเขาทำมาจาก เมนูปกติเขาทำมาจาก กระเพาะหมูแต่เขาไม่ทำกระเพาะหมูต้มนะเขาเอากระเพาะหมูสดลงไปกระเพาะหมูหั่นบ้างให้มันกรอบเหมือนแมงกะพรุนแบบนี้ ผัดเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวปิดประตูหน่อยได้ปิดประตูหน่อย นี่คือเมนูแบบ ครั้งแรกกูแดกแบบน้องใช่ไหมกูแบบ มึงกิน มึงคืบกัดแมงกะพรุน มึงคีบแมงกะพรุนมึงกินคำเดียวนะมึงรู้เลยอะ
แมงกะพรุน
ว่าเขากระเพาะหมูมีเขาเรียกแมงกะพรุนกันมึงกินแล้วคำเดียวนะมึงรู้รสเลย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรนะแมงกะพรุน
แมงกะพรุนผัดเปรี้ยวหวานกับถั่วงอกเนี่ย
อ๋อ อืม
อยู่เลย
เปรี้ยวหวานแมงกะพรุนแบบเด้ง
เอา เจอเลย
ในเอามันคุณดีแล้วรสชาติอ่ะ
ๆรสชาติมัน
เปรี้ยว
ยังไงนะ
หวานเค็มเย็นมันเป็นเปรี้ยวเย็น
ไม่ใช่ คิดอันนี้ไม่ออกคิดคำไม่ออกมันเครียดเหรอ
ตรง
ซอสอ่ะ
เคลือบ
เคลือบ
เออเรียบอ๋อเรียบ
มัน เออ
เคียบเพีย
เพิ่มซอส
รสชาติ มึงเปิดโลกชีวิตลิ้นมึงเปิดโลกอ่ะเปรี้ยวหวานใช่ไหมแม่งต้องใส่น้ำ มะนาวดองเพราะมันเย็น
อืม
ถูกป่ะแดกแล้วเย็นเลยนะ
อืม
แม่งแบบสดแบบ ตื่นอ่ะไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งคิดว่ากูเนี่ยเรื่องร้านอาหารนี่กูกินประจำแต่มึงคิดว่าร้านอาหารธรรมดากูแดกได้ไหมกูแดกไปกระดาษเข้าไปไตกระรัว มึงลองแดกดูดิอ่ะ
ต้องให้แบงค์ทำอันนี้ให้เขา
เป็นพุ่งพุ่ง
เออ
เหมือนในการ์ตูน
ใช่ปุ๊บแล้วมี rocket แบบปุ๊บอย่างนี้แล้วหน้าพี่โน้ตอยู่อืม
รู้จัก
กระดาษสมุด
เฮ้ยจะหมดแล้วอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่เปรี้ยวหวานแบบที่มึงคิดว่ามันเปรี้ยวหวานน้ำแดงไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยมันคือเปรี้ยวแบบ
อืม
รสชาติพร้อมพุ่งอ่ะ
พุ่งอีกแล้ว
เฮ้ยของจริงลูกชิ้นมันก็เหมือนกัน
อืม
สาบานว่าคุณ
แม่งคือแบบ คือมึงกินร้านเขาไม่ใช่ experience แบบสูงสุด
อืม
สูงสุดไหม หูไอ้นครสวรรค์ ไอ้คนนครสวรรค์ก็พิมพ์มาไงก็พิมพ์มานครสวรรค์มึงอะ
คุณไม่โกหกแล้ว
ลูกชิ้น หัวไชเท้า
ทำจากหัวไชเท้าขูดฝอย
อืม
ใส่แป้งใส่กุ้งแห้งใส่หมึกแห้ง เปี๊ยะมาเลย จิ้มกับซีอิ๊วดำนิดนึงแค่นั้น
อ่า
ปั๊บ แค่นี้พอรสบางๆ
โอเค
มึงเปิดโลกเลยอ่ะ
อืม
อร่อยจังวะ
อืม คล้ายๆนะนมผักกาด
ตอนเหนียว
แต่เหนียวแล้ว
เซตเป็นลูก
ไม่เสียก็คือเอาไปนึ่ง
ผลประกาศที่เหนียวจะเป็นลูกกลิ่นกุ้งแห้งอบอวนและปลาหมึกครบถ้วน
อืม ใช่เห็ดหอมกุ้งแห้ง
เห็ดหอมกุ้งแห้งหมึก
ใช่
perfecto อ่ะกินแล้วรสค้างปาก
อืมเหนียว
ถ้า ตอนเขานึ่งใหม่ๆมันจะนิ่มหน่อยถ้าปล่อยไว้สักพักมันจะเซ็ตเป็นก้อนมันยิ่งแบบ
อ่า
หัวละ
ใช่
กินเป็นก้อนอร่อยกว่า
อร่อย
กูบอกเลย สุดๆไปแล้วที่เราเรื่องมา
อืม
มึงจะแบบว่าสุดยอด experience การแดกมึงมามึงจะแบบ ดื่มด่ำดื่มด่ำถ้าเกิดใครไม่อินแต่อาหารก็ไม่ต้องมานะ <laughs> เพราะว่าเจ๊ก็จะทำช้าแบบนี้ ก็จะวุ่นวายนิดนึงแต่ถ้ามึงเป็นคนแบบอินกับอาหารอ่ะมึงต้องมากินร้านแบบนี้สักครั้งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมึงจะไม่เข้าใจว่าจีนแคะแม่งคืออะไรวะฮากก้าแม่งเนี่ยจีนแคะคืออะไร
อืม อืม
เจ้าจิ๋มคืออะไรทำไมแม่งคนกับวิธีการทำทุกอย่างแม่งอาหารแม่งต่างกันแต่วันนี้เรากินแบบเราเข้าใจว่าอาหารจีนมันคืออย่างเดียวอะคนไทยยังมีเหนือใต้กลาง
อืม
ออกอีสานถูกปะ
เออใช่
มันก็เหมือนภาคแบบนั้นที่มันมีรสชาติอาหารแบบดั้งตำรับคราวนี้เราแม่งเป็นคนแบบกบในกะลาก็ตีตาว่าอาหารจีนต้องรสนี้อย่างนี้มัน
อืม
เหมือนต้องมาเปิดโลกหน่อยเว้ยเพื่อจะความตัวเองได้ตื่นตะลึงนะตามนี้นะ
ตามนี้ลองดู
ลองดูไปเดี๋ยวเรามีหน่อยชิม let's go อร่อยไหมยกฮั้ว
อร่อย
ร้านเนี้ย
เป็นแบบร้านอาหารฮากาแบบหายากมากอ่ะ
เนาะในเมืองไทยมีไม่ถึงแบบ
ใช่ อืม
10 ร้านหรอกมั้ยที่เป็นฮักก้าแท้ๆแบบไม่ผสมแล้วอะคือบางทีร้านอาหารที่เป็นฮักก้าแท้ๆอย่างเงี้ยหลังๆเนี่ยคืออาหารมันอาจจะแบบว่าไม่ได้อร่อยทุกอย่างนะด้วยความที่ยุคสมัยใหม่มีอาหารต่างชาติอะไรเข้ามามากมายคนมันก็เปลี่ยนไปมันจะเหลือร้านอาหารที่แบบว่า
ใช่
ดำรงไว้ซึ่งรสชาติดั้งเดิมอย่างเงี้ยไม่กี่ร้านแล้วถูกป่ะพอเราถ้าเกิดอย่างเงี้ยบางทีเมนูเงี้ยอาจจะคนไม่ชอบอาจจะต้องคนมีอายุหน่อยเขาก็เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเพื่อจะให้ร้านมันดำรงอยู่ได้ถูกป่ะแต่ร้านอย่างเงี้ยคือเขาต้องมีความต้นตำรับแล้วลูกค้าเขาอ่ะต้องเป็นลูกค้าอย่างเราอ่ะเหนียวแน่นมั่นคงก็ยังไงก็ต้องฝากมาชิมนะร้านนี้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเจอกัน
อืม ใช่
bye bye จุ๊บๆ love love
ใบ
โอเค